ยืนยืน ใส่งาใช่ไหม
เด็กขาดเลย
โอเคเด็ดขาด คราวที่แล้วไม่ได้ตีไง มันก็เลยเป็นก้อน
ไม่น้ำมันหก
ใช่น้ำมันหก แหมพี่เจี๊ยบก็หลายอย่างนะพี่สายฟ้านะพี่เจี๊ยบก็ทำไม่ทันไง
เดี๋ยวเอาหน้าไปใกล้เดี๋ยวมันกระเด็นลูก
หอมแล้วเหรอใจเย็นๆแป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึงไม่จะยกให้
ป้าเดี๋ยวมันจะกระเด็นนะ ไม่กระเด็นเหรอ
ทำทำทำ
น่ะกระเด็นใส่มือใช่ไหมสายฟ้าร้อนไหมครับ
ไม่ร้อนไหมตรงนี้อ่ะ พี่บ้ามัน ต้องใส่น้ำมัน
เขาใส่ของเขามาแล้ว
ต้องใช้ต้องใช้อะไร
เนยใส่ไปแล้ว
แล้วต้องใช้อะไรอย่างเมื่อกี้
นี่ไข่
รู้จะรู้จะเป็นคนไข่เทไข่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ฟักทองสุกก่อน
ไม่ไม่ไก่ ฉันชอบทำอาหารฉันรู้จักวันนี้นะ จับไม่จับตรงนี้รู้จับตรงนี้
จับนี้จับนี้ คน
มาเจียไข่มันเด้งมัน
คนคนคน
ก็เป็นข้างล่างแล้วอ่ะ
ใช่ก็เราคนเราเห็นข้างล่าง
ไอ้กระเด็น
มันจะไม่ไหม้
ก็หันได้ไหม ไม่
เออ
อะป้า
เออเออโอเคโอเคโอเคพอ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 
โอเคพอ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 ละ
นี้
เลือกกินกินไหม
กินด้วยกันได้ไหมอ่ะ
ได้
อ่าแบ่งพี่กราฟิกกับน้องดีไซน์ด้วยแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่าแบบตัดแบ่งตัดแบ่งตัดแบ่ง
เอา โอ้ระวังระวังระวัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้กินได้กินได้กิน
มี
จานออก โอ้ย
ให้คุณยายตัดให้
อยากกินอยากกินอยาก
ให้คุณยายตัดให้คุณยายตัดให้คุณยายตัด
พี่ถ่ายมานี่ก่อน
โอ้ยคุณนั่นแหละตาค่ะเดี๋ยวจะเอาจานออกมันเลื่อนไปเลื่อนมาเนี่ย
กิ น
อืมเอาตัดเลยค่ะนี่จาน
นี่จะเป็นคนตัด
อ่ะผมใส่ไหมหรือว่ายังไง
ไม่ต้อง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 จะกินไหมจะกินไหม
ขอให้
อยากตัดเอง
โอเค
หยุดตัดจัง
ไม่ใช่ ขอบคุณค่ะขอบคุณ
อยากแม่
โอ้ที่รักที่สุดรักที่สุด
แม่
รักแม่เหรอ รักแม่หรือรักเค้กมากกว่า
รักแม่
อ่ะ
แม่ได้
เหรอแน่ใจ
เยอะ